อ่ะ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันสิแห้งโพด แดดมันแฮง โอ้ แห้งโพดมันก็ เวลาเราไปย่างมันก็สิอันนั้น หอมเด้นี่ อืม แดดเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดแห้งขนาดแป๊บเดียวตาก แดดแห้งแนวนี้นะ เดี๋ยวสิมีแนวเว้าอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อ แต่ว่าเว้าในส่วนที่สงสัยซื่อๆดอก สงสัยว่า เอ๊ะ จำพ่อครอบครัวเธอจำพ่อแต่สำนีเนาะ ถึงเป็นแบบนี้ เพราะชอบฆ่าสัตว์หลายๆตัว บาปกรรม อันนี้ก็ อันนี้ขอขอถามหน่อยเด้อ อ่า โรงฆ่าสัตว์นั่นเด้ซะ โรงเชือด หมูเชือด งัวเชือด ควายเชือด โรงฆ่าไก่เป็นล้านๆตัวว่าซั่นซะ อืม นั่นบ่บาปบ่ บ่กรรมบ่ อันน่ะ ตอบแหน่อยากรู้ บ่บาปกรรมบ่แนวนั้นน่ะนะ โรงฆ่าสัตว์นะหลายๆนะ เขาแฮ่งฆ่าเป็นมื้อละล้านล้านตัว มันเป็นอาหารของมนุษย์ เราสิคิดแบบนั้นก็บ่ได้ แต่จงพ่อลูกเธอจึงไม่ปกติ อ้าวมันเกี่ยวหยังกับลูกข่อยบัดนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย พ่อลูกเธอจึงเป็นแบบนั้น บ่ได้เกี่ยวกันเลยเด้อ อันนี้สิไปตากอีก จักคราวหนึ่งก่อน ก็พอ มากินส้มมะม่วงมัน เฮ้ย บาปกรรมฆ่าสัตว์เยอะๆโรงฆ่าสัตว์นั่นเด้ซะมันอันนั้นบ่มันเป็นหยังบ่ฮู้ซุมเจ้า อืมถามเด้อเพื่อเพื่อความรู้นะ เขาก็บาปกับกรรมอยู่บ่ลูกเต้าแนวโฮมเขาได้เป็นบ้าเป็นง่วอยู่บ่โรงฆ่าสัตว์แบบเป็นร้อยเป็นพันน่ะนะมื้อละล้านล้านตัวหมื่นหมื่นตัวล้านล้านตัวเนาะอืมอย่างเช่นเป็ดไก่ที่เฮากินในอันอิหยังก็ในห้างสรรพสินค้าบ่อนหันบ่อนนี่หั้นนะอันนั้นก็ฝีมือมนุษย์เบิดแหละฝีมือมนุษย์เบิดจังได้กินนะที่เจ้าได้ไปจับจ่ายใช้สอยนะเด้อฮ้อนเนาะ
ข้อยนอนได้ตื่นหนึ่ง
เออ
เจ้าบ่ได้นอนบ่
บ่ฆ่ามันก็บ่ได้กินบ่เชือดมันก็บ่ได้กินแหล้วเนาะ
ผู้บ่าว
อ้าวบ่ข้อยเว้ากับ เอฟ ซี ข้อยอืมมันบ่เกี่ยวหยังกับลูกกับเต้าข้อยที่ว่าปากบ่ได้ฆ่าสัตว์หลายว่าซั่นอืมบ่ได้เกี่ยวกันเลย คนละเรื่องเลย คนอคติแบบนั้น ทุกคนก็ฆ่าเบิดหั้นแหละบ่ฆ่ามันสิได้กินบ่หมูเห็ดเป็ดไก่อืมคนอื่นฆ่าเจ้าก็ไปซื้อกินแบบนั้นซั่นเจ้าเจ้าก็กินแต่ผักติผักก็มีชีวิตคันสิเว้าก็เด้
ทุกอย่างมีชีวิตหมด
อืมนี่แบบนี้ตายแล้วอันนี้บ่มีชีวิต นี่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 บ่มีชีวิตอันนี้อืมบ่มีชีวิตเสื้อผ้าของที่บ่มีชีวิตกินได้บ่ล่ะนี่ทิชชู่นี่บ่มีชีวิต ตายแล้ว ตุยแล้ว อืมทำมาจากอืมต้นไม้บ่จักอันนี้เลยเนาะทิชชู่นี่ก่อนล้วนแต่เป็นฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นจำบ่จำอยู่ข้างหลังละข่อยนั่งเว้ากับ เอฟ ซี ข่อยอยู่ อาหารมันขึ้นกับคนชอบ <coughs> คนหมัก ตัวใดไผหมักนั่นก็กินนั่นแซ่บเบิด เบนบอกคนจีนเขานะ <coughs> โอ้ย ยังกินเป็นตาย่านคักอะนะ กินดิบๆเลย ผู้ที่เขากินปลาหมึกหันได้สับปลาหมึกสดนะ ยังพันตายซ้ำเอาเข้าปากฮะ
มันบ่เห็นหน้า
ไม่หนาบ่
อืม
ยายให้เห็นพุงกับพ่อ สุดแบบนั้นกับพ่อละ เขาลงคลิปไหนเห็นปะ กินหอยสด มันตายเห็นดิ กินหมึกสด มันตาย บ่บาปบ่นั่นน่ะ มันคือแต่บาปแต่เว้นบ่ได้กิน บ่ได้กินหยังโลกใบนี้ เนาะ แม้แต่หมากกล้วยนี่ก็มีชีวิตได้ ตัดมันมันจังตาย กล้วยนะก็มีชีวิต ยังว่ามีดนี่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 บ่มีชีวิต โทรศัพท์นี่บ่มีชีวิตแหนกินเลย กินได้บ่ บอกหน่อยเด้อ ยังแนวมีชีวิตยานพาหนะเนาะรถยนต์
อืม
จักรยาน พอบ่ อย่าอคติกันเถอะพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่กินก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดบ่อยากเบิ่งละ ผู้เขาชอบก็เยอะแยะ ตากอีกจักหนึ่งชั่วโมงก็เก็บแล้วมันสิแห้งโพด
อืม
แดดมันแห้ง อยู่ในห้อนแห้งแล้ว
อืม
หน่อยก่อน
อยากกินสุกี้
กินสินดาดบ่
ไปกินบ่
ไปไปกินบ่
อยาก
อืมหารกัน เอาดิบุฟเฟ่ต์เห็นดิ ร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ย
สุดหนึ่ง มันมีหยังแน่
คนหนึ่ง มีแต่หมูละ
มีแต่หมูบ่อยาก กุ้งกิ่ง
หมูใส่กรอกผัก
กุ้งกิ่งบ่มี
บ่ฮู้คือกันแต่บ่แน่ใจบ่ได้เคยเข้าไปเบิ่งว่าแหละ
เอาเข้าไป
คนละร้อยกว่าบาทเนาะ
ไปบ่
ไปกับมื้อแลงบ่ได้เขาเปิด
อืม
อืม
ไป
เขาเปิดตอนแลงติ ตอนสวยบ่เปิด
ไปนั่ง
อืม
ร้อยกว่าบาทนึงเอื้อย
อืมร้อยสามสิบเก้า
ไปหาชมวิว
อืม
เซ็ง เนาะ
อืม
ไม่ค่อยก็เออแต่มันไปหากินตำอยู่เซย ม่วนเซยลมพัดเย็นดี
เย็นแต่อยู่ห่างกันเนาะ
มื้อนี้บ่เคยอยากกินข้าวว่ะ
ว่าข้อยอยากสุกี้แต่ว่านี่บ่ ถ้ามีผักเราก็สิเฮ็ด อืมก็วันที่สามเขาก็สิไป
กลับละ
ไปนอนสองคน
พอแล้วพี่น้องเลิกเว้าหลายเขาสิสั่งบ๊ายบาย